เกิดอะไรขึ้นกับแอนอรดีพี่น้องนะคะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับกับพากันแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากนะคะสำหรับทางด้านแอนอรดีเพิ่นโพสต์ว่าจังไดว่าตีเพิ่นโพสต์ว่าประกาศเกี่ยวกับศิลปินนะคะเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาแอนอรดีมีอาการเจ็บคอและไม่สามารถใช้เสียงได้อย่างปกติจึงได้เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุผลการวินิจฉัยของแพทย์พบว่ามีอาการเส้นเสียงอักเสบเฉียบพลันและเห็นควรให้งดใช้เสียงซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทำให้เลื่อนตารางการแสดงออกไปในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะหายดีทั้งนี้แอนอรดีและทีมงานกราบขออภัยผู้ว่าจ้างที่ได้รับผลกระทบจากอาการป่วยในครั้งนี้และจะหาวันทดแทนในวันและเวลาที่เหมาะสมแอนอรดี สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พนาพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เหตุเป็น พื้นหลังสีขาวเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องนะคะเพิ่นยังได้มีการ แชร์โพสต์โพสต์นี้ออกมาอีกนะคะสำหรับทางด้านแอนอรดีแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าประกาศแจ้งอาการป่วยของแอนอรดีแอนอรดีและทีมงานกราบขออภัยผู้ว่าจ้างที่ได้รับผลกระทบจากอาการป่วยในครั้งนี้และจะหาวันทดแทนในวันและเวลาที่เหมาะสมพนาพี่น้องนะคะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้มีการเข้ามาแสดงความรู้สึกกันจำนวน เก้าพัน กว่าคนพี่น้องแล้วก็สำหรับความคิดเห็นกับจำนวน หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะคะสำหรับยอดแชร์กับ สองร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนะคะมาเบิ่งพี่น้องนะคะสำหรับความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะนี่ผู้นี้นะคะว่าหายไวๆนะคะนะคะสู้ๆนะคะนะคะพักผ่อนเยอะๆค่ะนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะจะได้หายไวๆค่ะนะคะนี่พี่น้องนะคะหลากหลายคนก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกันนี่ก็คือความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องนะคะสำหรับตารางคิวงานในเดือนพฤษภาคมของทางด้านแอนอรดีนะคะเรียกได้ว่ามีตั้งแต่วันที่หนึ่งหอดวันที่สามสิบเอ็ดมาพี่น้องนะคะมาเบิ่งนะคะในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า นะคะว่าสำหรับคิวงานของแอนอรดีนะคะทำการแสดงอยู่ที่ไหนบ้างเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับในวันที่สี่พี่น้องรับเชิญนะคะบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็คืองานบังไฟพี่น้องอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะคะสำหรับในวันที่ห้าลานโฟกพระนครโคราชอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมานะคะสำหรับในวันที่ หก หมอลำใจเกินร้อยนะคะ X อรดีแบนด์วัดบางทรายใหญ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพี่น้องสำหรับในวันที่ เก้า ก็จะเป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยนะคะอยู่ที่วัดป่าดงหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพี่น้องนะคะนี่ก็คือคิวการคิวงานในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะหลากหลายคนว่ากะอยากสิเบิ้งยุคเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่ากะย้อนอาการนะคะย้อนอาการของทางด้านแอนอรดีนะคะเลยบ่สามารถไปทำการแสดงได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับแอดมินก็เชื่อว่าเพิ่นก็คือสิเข้าใจนะคะแล้วก็นะคะเป็นจังไดแน่พี่น้องนะคะว่ากันว่านะคะทางด้านแอนอรดีนะคะว่ากันว่าสำหรับสองวันที่ผ่านมาเพิ่นกะไปทำการแสดงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ม่วนได้ซืนนะคะสำหรับนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะทางแฟนเพจแอนอรดีเนี่ยแหละพี่น้องเพื่อได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าขอบพระคุณร้านอีสานลำเพลินเตาปูนที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานแอนอรดีแบนด์ได้มามอบความสุขให้กับทุกท่านขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่มาร่วมสนุกด้วยกันไว้เจอกันใหม่นะคะพนาพี่น้องนะคะสำหรับ สำหรับคิวงานพี่น้องสำหรับคิวงานนะคะในวันที่สามนะคะที่ผ่านมาก็คือมือบ้านพี่น้องนะคะทำการแสดงอยู่ที่งานคอนเสิร์ตการกุศลนะคะโรงเรียนโรงเรียนพิมายวิทยาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องล่ะกะมื้อนี้เพิ่นกะได้มีการออกมาโพสต์ประกาศเนาะพี่น้องเนาะนะคะเนื่องด้วยอาการของเพิ่นนะคะเพิ่นกะนี่ล่ะนะคะได้เลื่อนตารางการแสดงออกไปนะคะแล้วเพิ่นก็ยังได้โพสต์อีกพี่น้องนะคะว่าเพิ่นกะสิหาวันมาทำการแสดงทดแทนนะคะในวันเวลาที่เหมาะสมพนาพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาขอโทษขออภัยนะคะสำหรับทางด้านผู้ว่าจ้างทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละนะคะสำหรับทางด้านศิลปินเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นกะอ่านี่ละนะคะย้อนสุขภาพนะคะคันห้าเพิ่นบ่สุขภาพบ่ดีนะคะเพิ่นกะบ่สามารถเดินทางไปทำการแสดงได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันเข้าใจเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะและบัดนี้เป็นจังใดแน่พี่น้องนะคะสำหรับทางด้านบอสบอยศิริชัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าเป็นสามีที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าอิจฉาพนะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจังซั่นสำหรับทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะถือว่าเป็นผู้ชายที่เอิ้นว่า เทิงเก่งแล้วก็เทิงหน้าตาดีตอนนี้ว่ากันมามีลูกนะคะมีลูกสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกสาวฝาแฝดนะคะทางด้านน้องเพชรน้องพลอยนะคะเรียกได้ว่าทางด้านบอสบอยกับทางด้านซอแอนอรดีนี่คือว่าเฮอลูกแห้งพี่น้องก็ได้มีการถ่ายคลิปไลฟ์สดทุกมือพี่น้องนะคะหลายคนพากันได้เห็นแล้วก็พากันว่าโอ้โหสำหรับทางด้านบอสบอยกับทางด้านซอแอนนี่ก็คือสิฮักลูกสาวทั้งสองแห้งเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าว่างไม่ได้เลยนะคะต้องหาเวลามา หาลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ได้มีการไลฟ์สดเฮ็ดคลิปให้เฮาได้เบิ่งอยู่เป็นช่วงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าสำหรับทางด้านแอนอรดีหรือว่าสิเป็นวงใหญ่พี่น้องนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยคิวการคิวงานตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนฮอดวันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องนะคะก็ถือว่าคิวการคิวงานนี่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านแอนอรดีนี่นะคะถือว่าเป็นผู้นำที่หลายคนพากันมา เก่งมากๆนะคะเป็นผู้ยิ่งที่บริหารนะคะบริหารควบคุมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกามีแบรนด์เป็นเพิ่นกามีนี่ล่ะแอนอรดีแบรนด์เนาะพี่น้องเนาะเป็นของเพิ่นนะคะหลายคนก็พากันว่าไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนนะคะคือว่ามอบความสนุกสนานให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้ม่วนได้ซื่นกันสู่หมองสู่บอลหลายคนว่าไม่เคยผิดหวังนะคะเวลาที่ได้เดินทางไปเบิ่งสำหรับทางด้านแอนอรดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านหมอลำใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านพระเอกบอยศิริชัยนะคะหลายคนก็พากันว่าอยากสิอ่าอยากสิให้รับเชิญนะคะสำหรับทางด้านแอนอรดีมาบ่อยๆพนะพี่น้องแล้วก็เหมือนมีข่าวมาพี่น้องนะคะมีข่าวมาแว่วๆนะคะว่าสำหรับทางด้านบอสบอยศิริชัยสิให้ทางด้านแอนอรดีนี่นะคะถึงกับหยุดงานเลยไหมนะคะเพื่อที่ สำหรับทางด้านบอสบอยศิริชัยเพิ่นเคยได้มีการเฮ็ดคลิปออกมาพี่น้องนะคะว่าอาจจะให้ทางด้านซอแอน เลิกทำงานหยุดทำงานนะคะลาเวทีเลยนะคะเพราะว่า เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เมียเพิ่นเมื่อยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวแว่วๆมานะคะสำหรับทางด้านซอแอนอรดีนี่ก็เรียกได้ว่าคิวการคิวงานนี่บ่ธรรมดาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะทางด้านบอสบอยนี่ก็ย้อนว่าเป็นห่วงนั่นล่ะพี่น้องก็เลยอ่าอยากสิให้เมียเพิ่นได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องมารอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับทางด้านซอแอนอรดีนะคะได้มีการออกมาประกาศแบบนี้เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันส่งกำลังใจให้ฟ้าวเศร้าเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะโอเคสวัสดีค่ะ